สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสีเขียว love story กันอีกครั้งนะคะ เดินทางมาถึงเรื่องที่สามในซีรีส์ลิขิตกาลกันแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับทุกท่านในนิยายเรื่องร้ายรักลิขิตกาล เรื่องราวของพระราชมนูที่มอบความรักที่มีอยู่เต็มหัวใจให้กับกานติสา แต่ว่าความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ในเมื่อกานติสายังมีคนรักเก่าที่อยู่ในภพปัจจุบันอยู่เต็มหัวใจ แล้วกานติสาจะสามารถหาทางกลับมาสู่ภพปัจจุบันได้หรือไม่ ไปให้กำลังใจทั้งพระราชมนูและกานติสาได้ในเรื่องกันเลยค่ะ ตอนที่สอง พระราชมนู กวินนาถ ทวีเดช และทหารในสังกัดอีกสามคน เดินทางมาสังเกตการทัพของพระมหาอุปราชาที่ลพบุรี เห็นทหารเรือนแสนกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ขนมา ก็รู้สึกประหวั่นครั่นคร้าม นี่ขนาดแค่กองทัพพระมหาอุปราชา ยังคนมากขนาดนี้ แล้วกองทัพของพระเจ้านันทบุเรงเล่าจะมากขนาดไหน ทวีเดชเปรยออกมา คนมากก็จริง แต่เจ้าลองสังเกตดีๆสิ ทหารที่มารบในครั้งนี้ มีเด็กและคนแก่ปะปนมาอยู่มาก ไม่ใช่ชายฉกรรจ์อย่างที่ควรจักเป็น พระราชมนูบอกกับทวีเดช จริงขอรับ กวินนาถสำทับ แล้วเราจะรีบกลับไปรายงานพระนเรศตอนนี้เลยหรือไม่ขอรับ หรือรอดูความเคลื่อนไหวของพวกมันก่อน ทหารคนหนึ่งถามขึ้น ข้าจะดูความเคลื่อนไหวของพวกมันอีกวันสองวัน แล้วจะกลับไปรายงานต่อพระนเรศ พระราชมนูบอกกับทุกคน ขอรับ ทุกคนขานรับ แล้วค่อยๆปีนลงมาจากเขา แล้วติดตามทัพของพระมหาอุปราชาไปอย่างเงียบๆ แม้พระนเรศจะเทครัวหัวเมืองเหนือลงมารวมกันที่อโยธยา แต่ไพร่พลทั้งหมดก็ยังเป็นรองพม่าหลายเท่าตัวนัก ถ้าต่อสู้ด้วยการใช้กำลังตะลุมบอนกัน ก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำได้ ดังนั้นจึงต้องวางแผนให้ดี คิดหาวิธีที่แยบยลเพื่อเอาชนะพยุหโยธาของพม่าที่ยกมาอย่างมืดฟ้ามัวดินในครั้งนี้ กานติสาฝึกซ้อมธนูให้สองสาวได้สามวันแล้ว ซึ่งก็พัฒนาฝีมือไปมาก นั่นเป็นเพราะพวกเธอมีทักษะในการต่อสู้อยู่แล้ว การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจึงเป็นไปได้ดี และคาดว่าถ้าได้ฝึกอีกหนึ่งอาทิตย์ คงได้ร่วมออกรบกับทหารคนอื่นๆอย่างแน่นอน การเล็งจะมีสองแบบ คือการเล็งแบบไม่ใช้ศูนย์ กานติสาเดินมาจัดท่าให้สองสาว ในขณะที่น้าวสายมาจนถึงจุดน้าวแล้ว ให้ใช้มือซ้ายที่ถือคันธนูชี้ไปทางทิศที่หมายจักยิง โดยให้แขนตั้งฉากกับลำตัวตลอดเวลา จักเล็งสูงให้เอียงสะเอวขึ้น จักเล็งต่ำให้เอียงสะเอวลง แล้วอีกแบบละจ้าพี่การ บัวผันถามขึ้น การเล็งโดยใช้ศูนย์ ให้แนวสายตาขวาผ่านสายธนูที่ดึงมาที่จุดน้าว ผ่านศูนย์ที่คันธนู และให้ศูนย์ชี้อยู่ที่จุดบนเป้าที่เจ้าต้องการจักยิง หญิงสาวอธิบายและทำตัวอย่างให้ดู ข้าเข้าใจแล้ว ชบาไพรบอกครูสาว ข้าก็เช่นกัน บัวผันยิ้มหวาน พวกเจ้าฝึกยิงกันไปเรื่อยๆ แล้วข้าจะตรวจสอบว่าเข้าเป้ามากน้อยแค่ไหน ส่วนข้าจะฝึกของข้า เดี๋ยวก่อนพี่การ ชบาไพรเรียกครูฝึกสาว ก่อนที่เธอจะเดินจากไป กระไรหรือ ข้าไม่เห็นพระราชมนูมาสองวันแล้ว ท่านไปไหนหรือจ๊ะ กานติสาไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร แม้พระราชมนูจะบอกว่าทั้งสองเป็นลูกของเพื่อน แต่เธอคิดว่าเรื่องเกี่ยวกับการบ้านการเมือง เธอไม่ควรจะบอกใคร นอกจากพี่ชายและเพื่อนสนิทเท่านั้น ข้าไม่รู้ดอก ท่านไม่ได้บอกพี่หรือ เห็นปกติเวลาจักไปไหน เห็นท่านบอกพี่ตลอด ชบาไพรตั้งข้อสงสัย ข้าก็เป็นทหารเหมือนกับพวกเจ้า ยายพระราชมนูจะต้องบอกข้าอยู่คนเดียว มิต้องสนใจดอกว่าท่านจักไปไหน เร่งฝึกธนูกันเถิด อีกไม่กี่เพลา พวกเราก็ต้องออกรบ คิดแต่เรื่องการศึกจักดีกว่า กานติสาบอกเพียงแค่นั้นก็เดินจากไป ปล่อยให้สองสาวได้แต่ยืนสงสัย เจ้าจะอยากรู้ไปทำไม บัวผันถามเพื่อน ข้าก็แค่อยากรู้ว่าท่านไปไหน ปากบอกไปแบบนั้น แต่ใจคิดอีกอย่าง ท่านคงมีธุระที่ต้องทำ อย่าลืมว่าท่านไม่ใช่ทหารเลวยิ่งพวกเรา มา มาฝึกกันเถิด บัวผันดึงแขนเพื่อนให้มาฝึก ชบาไพรจำต้องละทิ้งความอยากรู้ และตั้งสมาธิฝึกยิงธนูต่อไป หลังจากลอบสังเกตการทัพของพระมหาอุปราชาถึงสามวัน พระราชมนูก็กลับมารายงานพระนเรศที่วังจันทร์เกษม ซึ่งพระองค์ดำกำลังประชุมเหล่าเสนาอำมาตย์พอดี เจ้ามาก็ดีแล้ว ทัพของพระมหาอุปราชาเป็นเยี่ยงไรบ้าง พระนเรศตรัสถามนายทหารคนสนิท รีพลประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นเห็นจักได้พระพุทธเจ้าข้าแต่มีเด็กและคนแก่ปะปนมาด้วยเกือบครึ่งกองทัพ พระราชมนูรายงาน ไม่ต่างจากทัพอื่นๆ ถ้าเป็นเยี่ยงนี้ก็ตรงกับกลศึกที่ข้าคิดไว้ว่าจะตั้งรับในเชิงรุก พระนเรศทรงมั่นพระทัยว่าพระองค์วางแผนไม่ผิด พวกเจ้าจงกลับไปฝึกคนของพวกเจ้าให้พร้อม อีกไม่กี่เพลาเราจะออกเล่นศึกด้วยกัน พระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระราชมนูออกจากห้องประชุมพล ก็เดินมาสมทบกับทหารคนสนิทที่หน้าวัง วันนี้พวกเจ้าไม่ต้องเข้าไปที่ค่ายแล้ว กลับไปพักผ่อนเถิด แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาฝึกต่อ ขอบพระคุณขอรับ ทหารทุกคนยกมือไหว้ แล้วแยกย้ายกันกลับเรือนของตนเอง กวีนาถกับทวีเดชกลับเรือนด้วยกัน ระหว่างทางทั้งสองอดพูดถึงคนสนิทของพระมหาอุปราชาที่ชื่อมังจาชโร เจ้าเมืองมนยวาไม่ได้ เพราะชายหนุ่มมีใบหน้าเหมือนกับคนรักของการติสาที่อยู่ในภพปัจจุบันอย่างกับแกะ จึงกังวลว่าหญิงสาวจะเข้าใจผิด คิดว่าเป็นคนรักของตนเอง เหมือนตักกวิทที่เคยมีความรู้สึกแบบนั้นมาแล้วกับพลับพลึง และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เธออาจจะไม่ยอมเข้าต่อสู้กับศัตรู เจ้าจะบอกเรื่องนี้กับการหรือไม่ ทวีเดชถามขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์นัก เขาอุตส่าห์ข้ามภพมายังอโยธยา ผู้ชายคนนั้นยังจะตามมาหลอกหลอนเขาอีก ข้าก็อยากจะบอกให้นางได้รู้ตัวก่อน แต่มาคิดอีกทีจะทำให้นางไม่มีสมาธิในการรบได้ หรือเจ้าคิดว่าอย่างไร กวินนาถถามความคิดเห็นของเพื่อนรัก ข้าว่ามิช้าก็เร็ว นางก็จะรู้อยู่ดี ถ้าเยี่ยงนั้นก็บอกนางไปเลย เจ้าก็จะได้เห็นว่านางเลือกพวกเราหรือศัตรู ข้ามั่นใจว่าไม่ว่าเยี่ยงไร นางจักไม่มีทางทรยศพวกเรา กวินนาถมั่นใจในตัวหญิงสาว เราจักได้เห็น ถ้าเยี่ยงนั้น คืนนี้เจ้าก็บอกนางเถิด กวินนาถพยักหน้าเล็กน้อย ก่อนจะกระตุ้นบังเหียนม้าให้วิ่งเร็วขึ้น เขาตั้งใจจะกลับบ้านไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน จากนั้นจะไปหาทับทิมที่จวนออกยากำแพงเพชร หลังจากไม่ได้พบกันมาเกือบหนึ่งอาทิตย์ ตกค่ำหลังกวินนาถกลับมาจากจวนออกยากำแพงเพชรแล้ว เขาก็เดินมาเรียกตักกวิทกับพลับพลึงที่อยู่เรือนข้างๆ ให้มานั่งคุยกันที่แคร่หน้าเรือนของเขา ซึ่งหัวข้อเรื่องก็หนีไม่พ้นผู้ชายที่มีใบหน้าเหมือนกับดลพัฒน์คนรักในภพที่จากมาของการติสา เพราะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับเขามาก เมื่อสองวันที่แล้วข้าติดตามพระราชมนูไปสังเกตการทัพของพระมหาอุปราชาและข้าพบกับเจ้าเมืองโมนยวาก วินนาถหยุดพูดแล้วหันไปมองน้องสาว มองข้าทำไม มีอะไรก็พูดไปสิ การติสาบอกพี่ชายแล้วหันไปยิ้มกับพลับพลึง เดชเล่าให้การฟังสิ จู่ๆข้าก็พูดไม่ออก มันจุกอก คำพูดของชายหนุ่มทำให้คนฟังอดหัวเราะออกมาไม่ได้ มีเพียงคนพูดและทวีเดชที่มีสีหน้าเคร่งเครียด ซึ่งตักกวิทรู้ในทันทีว่าจะต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นจึงหยุดหัวเราะ เจ้าเมืองมนยวา มีหน้าเหมือนกับตน ราวกับคู่แฝด การติสาเปลี่ยนจากหัวเราะเป็นอ้าปากค้าง เธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยิน คงจะเป็นแค่คนหน้าเหมือน ตกวิทรีบบอกเพื่อน แล้วถ้าเป็นดนจริงๆล่ะ ข้าจะทำเยี่ยงไร การติสาอยากจะเจอเจ้าเมืองโมนยวาเสียตอนนี้ มีเพียงเธอที่จะบอกได้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนรักของเธอหรือเปล่า มิว่าจะใช่หรือมิใช่ เยี่ยงไรก็คือศัตรูของเรา ศัตรูของอโยธยา ถ้าได้เจอมิว่าจากที่ไหนจักมิมีคำว่าปราณี ทวีเดชประกาศกร้าว ท่ามกลางความวิตกกังวลของทุกคน โดยเฉพาะการติสา เจ้าจักบ้าหรือ ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำเยี่ยงนั้นดอก การติสาประกาศกร้าวเช่นกัน เจ้าจักเป็นกบฏหรือ ถึงไม่ยอมฆ่าศัตรู ทวีเดชมองหญิงสาวอย่างไม่เข้าใจ ใจเย็นๆ ตกวิทรีบห้ามทัพ เขาเข้าใจในความรู้สึกของเพื่อนสาวดี เพราะเขาก็เคยผ่านจุดนั้นมาก่อน และเป็นความโชคดีที่พลับพลึง เป็นคนไทยไม่ใช่พม่ารามัน มิเช่นนั้น เขาคงมีความรู้สึกไม่ต่างจากการติสาที่จำเป็นต้องปกป้องศัตรู ข้าว่ามิใช่ดอก ดลจักเป็นพม่ารามันได้เยี่ยงไร แล้วถ้าภพนี้ ดลเกิดเป็นพม่ารามันล่ะ จักทำเช่นไร การติสาในตาสั่นระริก เมื่อคิดว่าคนรักของเธอจะโดนกลุ่มเพื่อนที่อยู่ในนี้ หรือใครสักคนฆ่าเขาต่อหน้าต่อตาเธอ โดยที่เธอไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ ซึ่งมันไม่ต่างจากโดนเข็มนับร้อยนับพัน ทิ่มมาที่กลางใจ ถึงเยี่ยงไรก็ไม่ใช่คนรักของเจ้าอยู่ดี บางทีมันอาจจะมีลูกมีเมียแล้วก็ได้ ทวีเดชพูดให้อีกฝ่ายได้สติ แต่กลายเป็นทำร้ายความรู้สึกของหญิงสาวจนเธอร้องไห้ออกมา พ่อเธอจ้ะสงสารพี่การ พลับพลึงบอกกับทุกคน แล้วดึงร่างเพรียวมากอดปลอบ กวินนาถกับทวีเดชถอนหายใจออกมาอย่างหงุดหงิด ขณะที่ตกวิทกับพลับพลึงมองการติสาอย่างเห็นใจ เจ้าก็เก็บไปตรองดูเถิดการ ข้ากับเดชบอกเจ้าได้เพียงแค่นี้ ถ้าจะทำกระไรก็จงทำอย่างมีสติ อย่าลืมคำปฏิญาณที่ให้ไว้ต่อพระนเรศว่าบ้านเมืองต้องมาก่อน แม้แต่ชีวิตก็ยอมสละเพื่อบ้านเมืองได้ กวินนาถพูดเพียงแค่นั้นก็ขอตัวขึ้นเรือน เพราะอดสงสารน้องสาวไม่ได้ แต่ก็ไม่สนับสนุนให้เธอใจอ่อนต่อผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจ กวินพูดถูกนะ อีกอย่างเจ้าอ่อนแอเพราะผู้ชายคนนี้มากเกินไปแล้ว เรียกสติกลับมาด้วย ทวีเดชบอกอย่างหงุดหงิด ก่อนจะขอตัวขึ้นเรือนตามกวินนาถไป มีแต่คนซ้ำเติมข้า การติสาร้องไห้ออกมาหนักกว่าเดิม พวกเขาไม่ได้ซ้ำเติมดอก ก็แค่กลัวเจ้าใจอ่อนกับศัตรู ข้าคิดว่าถ้าเจ้าทำใจฆ่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้ ก็อย่าออกรบเลย น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด มีเห็น มีรับรู้ ก็มีเจ็บ แต่กวิทไม่รู้ว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่ แต่เขาก็เชื่อว่ามันจะทำให้เธอเจ็บน้อยที่สุด การติสากลั้นสะอื้น แล้วมองหน้าเพื่อนอย่างขอบคุณ อย่างน้อยเขาก็เข้าใจความรู้สึกเธอ และไม่ทิ้งเธอไปเหมือนกับสองคนนั้น หญิงสาวรู้สึกซาบซึ้ง จนดึงมือของตักกวิทและพลับพลึงมาจับไว้ ขอบใจเจ้าสองคนมากที่เข้าใจข้า ข้าก็ไม่รู้ว่าจะทำเยี่ยงไรดี บางทีสิ่งที่เจ้าบอกอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ข้าเป็นกำลังใจให้พี่เสมอนะจ๊ะ พลับพลึงบีบมือหญิงสาวเบาๆ ข้าก็เหมือนกัน ตกวิทสำทับ จักทำเยี่ยงไร ข้าถึงจักเห็นผู้ชายคนนั้นก่อนที่จะออกรบ เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าจะลอบเข้าไปที่ค่ายของศัตรู ตกวิทไม่เห็นด้วย เพราะอันตรายเกินไป หากถูกจับได้ก็จะกลายเป็นเฉลย เหมือนกับที่เธอเคยโดนมาก่อนหน้านี้ ข้าแค่อยากไปแอบดู คงไม่ลอบเข้าไปในค่ายดอก ข้าขอกลับไปคิดก่อนว่าจะช่วยเจ้าเยี่ยงไรดี ตกวิทบอกกับหญิงสาว ขอบใจเจ้ามากที่คิดจะช่วยข้า หญิงสาวยิ้มทั้งน้ำตา ว่าแต่ตอนนี้ดึกแล้วพวกเจ้ากลับไปพักผ่อนเถิด พรุ่งนี้พวกเจ้าต้องตื่นแต่เช้า งั้นข้าไปก่อนนะ พูดจบ ตกวิทก็จูงมือพลับพลึงกลับไปที่เรือน การติสาจึงนั่งอยู่บนแคร่คนเดียว สายลมอ่อนๆพัดมากระทบใบหน้าหวาน ทำให้คราบน้ำตาแห้งกรังที่ข้างแก้ม แต่เธอก็ไม่คิดที่จะเช็ดมัน เพราะในหัวตอนนี้มีแต่ภาพของดลพัฒน์ผู้ชายที่เธอรักดั่งดวงใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ยอมฆ่าเขาเด็ดขาด แม้จะต้องกลายเป็นกบฏก็ตาม สามารถดาวน์โหลด ร้ายรักลิขิตกาล ทั้งในรูปแบบ e-book และหนังสือเสียงได้ที่เว็บไซต์ เมปมาร์เก็ต นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ